โจทย์ข้อที่ 19 วัตถุวางหน้ากระจกเว้าบานหนึ่งเป็นระยะ 60 เซนติเมตร ก็ให้เป็นหุ่นยนต์ตัวนี้แล้วกันนะครับ กระจกเว้ามีรัศมีความโค้ง 40 เซนติเมตร ก็เดี๋ยวดูที่กระจกเว้าอันนี้ก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่ามีส่วนโค้งนะครับ เว้าเข้าไปด้านใน แล้วถ้าเราวาดส่วนโค้งนะครับ ให้มันเต็มรูปวงกลมรูปหนึ่งนะครับ ก็จะได้ วงกลมประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ วงกลมนะครับ ก็จะมี จุดกึ่งกลางหรือว่าจุด center เนี่ย ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ แล้วเมื่อเราลากระยะนะครับ จากจุด center ของวงกลมกลับไปหาจุดกึ่งกลางของกระจกเว้านะครับ เราก็จะได้รัศมีของวงกลม ซึ่งค่าระยะตรงนี้แหละนะครับ ก็คือรัศมีความโค้งที่โจทย์ก็ให้มาเท่ากับ 40 เซนติเมตรนะครับ แล้วเขาก็ถามว่าจะได้ภาพออกมาเป็นลักษณะอย่างไร เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาวาดภาพที่เกิดขึ้นจากการวางวัตถุหน้ากระจกเว้า แบบนี้นะครับ การวาดภาพนะครับก็จะมีแสงอยู่แค่ 2 เส้นนะครับ เราก็จะได้ภาพเลย เพราะฉะนั้นเส้นที่1นะครับ ผมก็จะให้วิ่งนะครับออกจากวัตถุตรงจุดหัวของหุ่นยนต์นะครับ ขนานไปกับ เส้นแกนมุกสำคัญหรือว่าเส้นสีดำตัวนี้นะครับ เมื่อ แสงนะครับไปตกกระทบกับ กระจกเว้านะครับ ก็จะสะท้อนกลับมา ทางฝั่งซ้ายนะครับ ผ่านจุดโฟกัสหรือว่าจุดรวมแสงนะครับ จุดรวมแสงนะครับ หรือว่าจุดโฟกัสเนี่ยโจทย์ไม่ได้ให้มาแต่ว่าจำง่ายนะครับ จะมีระยะเป็นครึ่งหนึ่ง ของรัศมีความโค้ง หรือก็คือ 40 หาร 2 ก็จะได้ 20 นะครับเซนติเมตร ต่อมานะครับแล้วก็วาดเส้นที่2นะครับ แสง ก็ออกจากจุดเดิมนะครับ แต่ว่ารอบนี้จะวิ่งตรงมาเลยมาหาจุดกึ่งกลางของกระจกเว้านะครับ ด้วยความที่ลากมาไม่ได้ขนานกับเส้นแกนมุกสำคัญเนี่ย ก็จะทำให้มี องศาตรงนี้นะครับ มุมตกกระทบนะครับ ที่จะสะท้อนกลับ ก็จะมีค่าเท่ากันกับมุมที่ตกกระทบนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ประมาณ 30 องศานะครับ เส้นที่สะท้อนกลับไปเนี่ยก็จะ 30 องศาเหมือนกันนะครับ ก็จะได้เส้นสีเขียวถอยหลังกลับมาแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้มีจุดตัดเกิดขึ้นนะครับ ระหว่างแสง2เส้นสีแดงกับสีเขียว ก็เมื่อเราลากเส้นนะครับ ตรงลงมานะครับ เราก็จะได้ภาพ ที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นภาพนี้เลยนะครับ เราก็จะได้ภาพจริงนะครับ หัวกลับ แบบนี้นะครับ ก็คือรูปนี้ ความหมายของภาพจริงนะครับ ก็คือจะเกิดจากแสงจริงนะครับ แสงจริงจากวัตถุแล้วก็สะท้อนกลับมาจริงๆ อันนี้ก็เรียกว่าแสงจริง นะครับ ก็จะทำให้ได้ภาพจริง ก็จะมี อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของแสงเสมือนแล้วก็ภาพเสมือนนะครับ แต่ว่าข้อนี้ มันได้ภาพจริงนะครับ แสงเสมือนเนี่ยก็จะเป็นเส้นนะครับ ที่ ออกมาจากเส้นที่ตกกระทบแสงนี่แหละนะครับแต่ว่ามันจะออกไปด้านหลังของกระจกนะครับก็จะมี2เส้นเหมือนกัน ก็จะเป็นเส้นนี้นะครับสีแดงแล้วก็ของสีเขียวก็จะได้เส้นนี้ออกมานะครับ สังเกตว่าเมื่อวิ่งไปเรื่อยๆนะครับแสงเสมือนเนี่ยมันก็จะไม่มีทางตัดกันเพราะฉะนั้น มันจะไม่เกิดภาพเสมือนที่ด้านหลังกระจกนะครับ ก็ประมาณนี้เราก็ลบออกไปก่อนข้อนี้ไม่ได้มีแสงเสมือนที่ทำให้เกิดภาพเสมือนนะครับ เราเห็นละจากช้อยนะครับมันจะมีภาพจริงหัวกลับก็คือกอไก่กับขอไข่นะครับแต่ว่าสิ่งที่เรายังไม่รู้ก็คือระยะห่างของภาพนะครับว่าเท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาหาระยะภาพได้จากสูตรนี้นะครับ1ส่วน f นะครับ เท่ากับ1ส่วน s บวกด้วย1ส่วน s dash นะครับ โดยที่ f เนี่ยก็คือระยะโฟกัสนะครับ ระยะโฟกัส ก็คือ 20 นะครับ แล้วก็ s เนี่ย ก็คือระยะวัตถุนะครับเขาให้มาแล้วก็คือ60นะครับ ส่วน s dash เนี่ยก็คือระยะภาพคือสิ่งที่โจทย์ต้องการหานะครับ การใช้สูตรนี้นะครับก็จะมีเงื่อนไขอยู่อีกนิดหน่อยนะครับก็คือจะเป็นในเรื่องของ แสงจริงกับแสงเสมือนหรือว่าภาพจริงกับภาพเสมือนนะครับ ถ้าเป็นแสงจริงนะครับค่าเนี่ยก็จะเป็นบวกนะครับอย่างเช่น จุดโฟกัสนะครับ จุดโฟกัสเนี่ยถ้าเกิดว่ามีแสงจริงลากผ่านนะครับอย่างเช่นข้อนี้เป็นแสงจริงนะครับ ก็จะมีค่าเป็นบวกแต่ถ้าเป็นแสงเสมือนลากผ่านจุดโฟกัสนะครับ จุดโฟกัสจะมีค่าเป็นลบนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ลากลงมาเลยเราได้1ส่วน f ที่เป็นค่าบวกนะครับ1ส่วน20เท่ากับ1ส่วน s ระยะวัตถุเนี่ย จะเป็นบวกตลอดนะครับก็จะเป็น1ส่วน60นะครับ บวกด้วย1ส่วน s dash ก็คือสิ่งที่เรายังไม่รู้นะครับ เราก็แก้สมการนี้นะครับเราก็จะได้คำตอบ เราก็แก้เลยนะครับ ผมก็จะย้าย1ส่วน60นะครับไปอยู่ฝั่งซ้ายมันก็จะกลายเป็นค่าลบนะครับ ก็จะได้1ส่วน20นะครับลบด้วย1ส่วน60เท่ากับ1ส่วน s dash นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ1ส่วน20อันนี้เราก็ต้องแปลงให้เศษส่วนเนี่ยตัวส่วนเนี่ยมันเท่ากันนะครับ เดี๋ยวมาต่อที่ด้านขวานะครับ เราก็จะทำให้เป็นส่วน60นะครับทำได้โดยการคูณ3ทั้งเศษและส่วนนะครับ ก็คูณเข้าไปข้างบนก็จะกลายเป็น3นะครับข้างล่างจะกลายเป็นส่วน60ก็จะได้มาเป็น3ส่วน60ลบด้วย1ส่วน60นะครับ เท่ากับ1ส่วน s dash ฝั่งซ้ายนะครับก็จะได้เป็น2ส่วน60เท่ากับ1ส่วน s dash ทีนี้เราก็ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะได้เป็น1ส่วน30เท่ากับ1ส่วน s dash เพราะฉะนั้น S dash นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 30 นะครับ ก็จะเป็นข้อกอไก่นะครับ ก็จะได้เป็นภาพจริงหัวกลับห่างจากกระจก 30 เซนติเมตรนะครับ